ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย สอบเนี่ยนะเขาให้ผมเนี่ยนะมาประสานกับคุณแล้วนะ
ค่ะ
เรื่อง เงินประกันหลักทรัพย์ของคุณเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าคือตอนนี้เนี่ย คุณหาหลักทรัพย์ค้ำประกันตัวคุณเองเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเพราะมันครบกำหนดแล้วนะ
ได้แค่หนึ่งหมื่นเองค่ะพี่ หนูไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอะ
อืมเดี๋ยวในส่วนนี้ผมต้องมาลองประสานกับฝ่ายตรวจสอบก่อนนะ
ค่ะ
รอสักครู่นะครับ อ่าว่าสายทำไมครับ
อ๋อพอดีว่าเน็ตหนูมันหลุดอะค่ะ ใช่ค่ะ เน็ตหนูมันมันกระตุกอะ
สักครู่นะครับผมกำลังแจ้งฝ่ายตรวจสอบนะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคุณกำลังการดำเนินส่งหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
รอเป็นส่วนในส่วนที่คุณไม่ได้ร้อนเงินนะครับเพราะว่าในส่วนข้างว่าคุณร้อนเงินถึงขั้นกับการจะเป็นบัญชี
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนูได้ตังค์แล้วหนูติดต่อไปอีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่
คือยังไงครับ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูได้โอนเดี๋ยวหมูโอนญาติโอนตังมาให้อะค่ะแล้วหนูจะติดต่อพี่ไปได้ไหมเพราะหนูคาสายเนี้ยแบตหนูจะหมดเอานะพี่
อืมเดี๋ยวนะเพราะว่าทางฝ่ายตรวจสอบเนี่ยเขาแจ้งมาว่าต้องเป็นบ่ายสองคุณที่ต้องส่งหลักทรัพย์ไปค้ำประกันในส่วนตอนนี้อยู่นะ
บ่ายบ่ายสามได้ไหมพี่เพราะว่านี่ก็บ่ายสองยี่สิบสองแล้วอะค่ะพี่
บ่ายสามนะ
ค่ะสิบ
ผมจะฟังกับเขาตามเนี่ยผมจะโดนเขาด่าเอาเนี่ยคุณ
โอ้พี่คุยกับเขาให้หนูหน่อยนะพี่โอ้โหเงินตั้งหนึ่งหมื่นบาท
สักครู่นะครับเดี๋ยวยังไงก็คือ
ค่ะ
ให้คุณเนี่ยนะครับแจ้งกลับมาด้วยนะนะครับแล้วก็ ส่งหลักฐานที่ว่า ต้นทางบัญชีที่เขาส่งมาให้คุณเนี่ยนะที่เป็นจำนวนเงินหลักทรัพย์ค้ำประกันเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะส่งมาจากบัญชีใครด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแจ้งให้ค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งทำการส่งหลักทรัพย์มาค้ำประกันก่อนนะ อย่าเพิ่งทำการส่งนะให้แจ้งผมก่อนทุกครั้งนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ วันที่เวลาโอนตอนกี่โมง
ตอนกี่โมง
วันนี้วันที่สามสิบธันวาค่ะสองห้าหกสี่โอนตอนสิบโมงสี่สิบหกนาที
ผมบันทึกให้ เดี๋ยวผมจะใส่แฟลชไดรฟ์ให้พี่ มีเสียงวอด้วยครับให้คือให้คือให้คือ background background ให้คือนิดนึง ครับผมวันนี้มีพาผู้เสียหายมาแจ้งความนะครับในคดี อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็โทรมาหลอกลวงนะผู้เสียหายว่า มีการฟอกเงินเปิดบัญชีฟอกเงิน แล้วก็อ้างตัวเป็นตำรวจนะครับก็ตรวจสอบไปแล้วนะ อันนี้เคยมีคดีหลายครั้งแล้วนะครับจากสภ.เชียงใหม่ นะครับก็เลย พาผู้เสียหายมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เถื่อนนี่แหละครับผม แล้วก็ยังอยากจะฝากนะครับนะทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่สภ.เชียงใหม่นะ มีการแอบอ้างไปถึงสภ.ภูเก็ตแล้วนะครับฝากเตือนนะครับว่าอย่าหลงเชื่อ นะครับเพราะว่าแก๊งพวกนี้เป็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับส่วนคดีนี้ผมจะทำเป็นคดีตัวอย่างนะครับเพื่อให้ สังคมนะครับได้รับรู้ถึงเท่าทันของเล่ห์เหลี่ยมของแก๊งมิจฉาชีพนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วเลขมันไม่ครบจะทำยังไง
น่าจะอายัดไปแล้วค่ะ
อายัดมันใครอายัดอ่ะ
เลขมันขาดตัวกลางไปตัวเดียวอะไม่รู้ค่ะเนี่ยหนูสุ่มเลขตัวเดียวค่ะตัวกลางหนึ่งศูนย์ถึงเก้าไม่มี ของนายคนนี้เลยที่หนูโอนตังไปอะ
นายอะไร
นายณัฐวุฒิสว่างสุข
ก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมันเป็นของตำรวจอ่ะมันจะเป็นชื่อคนธรรมดาได้ไงอ่ะนายณัฐวุฒิ
นั่นแหละหนูไม่
แล้วทำไงเงินไม่เงินศูนย์
อืมไม่งั้นเงินก็ต้องศูนย์น่ะ